สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาของวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมให้ฟังกันนะคะว่าละครเรื่องไหนปังสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับช่องสาม ช่องเจ็ด และก็ช่องวันสามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ สำหรับละครที่ออกอากาศวันจันทร์อังคารค่ะ เริ่มจากช่องเจ็ดค่ะเป็นละครชุดมาเรื่องฤทัยบดีค่ะออกอากาศสองตอนแรกได้เรตติ้งเปิดตัวมาที่ สองจุดเจ็ด แล้วก็ สามจุดสอง ค่ะทางด้านช่องสามนะคะก็คือละครเรื่องหมอหลวงออกอากาศเป็นตอนที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ค่ะได้เรตติ้ง สี่จุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดสอง ค่ะส่วนทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะเป็นละครเรื่องรักร้ายก็ออกอากาศเป็นตอนสุดท้ายนะคะโดยได้เรตติ้งปิดตอนจบไปที่ สามจุดศูนย์ ค่ะและเมื่อวันอังคารที่แล้วนะคะก็มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยอินโดนีเซียค่ะทำให้ละครชุดมาเรื่องต้นร้ายปลายรักต้องเลื่อนการออกอากาศตอนแรกเป็นคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ในส่วนละครที่ออกอากาศวันพุธพฤหัสค่ะ สำหรับทางช่องเจ็ดนะคะก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะสำหรับตอนที่เจ็ดและแปดได้เรตติ้ง สี่จุดหนึ่ง และก็ สี่จุดสอง ค่ะในส่วนละครทางช่องสามนะคะก็เป็นละครเรื่องใต้เงาตะวันค่ะออกอากาศมาถึงตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ค่ะได้เรตติ้ง สองจุดสาม เท่ากันทั้งสองตอนเลยค่ะและทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็เป็นละครเรื่องรักนี้ต้องเจียระไนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่เก้าและสิบนะคะได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหก และก็ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เรามาชมละครที่ออกอากาศวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์กันบ้างค่ะ ทางด้านช่องเจ็ดนะคะก็เป็นละครรีรันเรื่องวงเวียนหัวใจค่ะสำหรับสองตอนแรกได้เรตติ้งอยู่ที่ สองจุดห้า เท่ากันทั้งสองตอนเลยค่ะส่วนทางช่องสามค่ะก็คือละครเรื่องชายแพศยาสำหรับตอนที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก นะคะได้เรตติ้ง สามจุดสี่ สองจุดหก และก็ สองจุดเจ็ด ค่ะและสำหรับละครชุดใหม่ที่เตรียมออกอากาศให้เราได้ชมกันก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นละครรีรันเรื่องคือเธอค่ะโดยจะเริ่มคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เป็นตอนแรกค่ะ เรามาเทียบละครเย็นก่อนข่าวกันบ้างค่ะ ช่องเจ็ดค่ะเป็นละครชุดมาเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะออกอากาศมาห้าตอนแรกค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดห้า ในตอนที่สี่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะในส่วนช่องสามนะคะก็เป็นละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดหก ในตอนที่ ยี่สิบหก เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะและละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อก็คือละครเรื่องรักสุดใจยัยตัวแสบค่ะโดยมีการปรับเปลี่ยนเวลานะคะเป็นออกอากาศตอนแรกเย็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้แฟนละครช่องสามก็รอติดตามชมกันได้ค่ะและทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะก็เป็นละครเรื่องตำย่าบอกออกอากาศเป็นตอนที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ค่ะได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดศูนย์ ในตอนที่ ยี่สิบหก เช่นเดียวกันค่ะ และละครเรื่องที่จะมาออกอากาศต่อจากละครเรื่องตำย่าบอกนะคะก็คือละครเรื่องดอกหญ้าป่าคอนกรีตค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้แฟนละครช่องวันก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ เรามาจัดอันดับเรตติ้งละครสุดปังประจำสัปดาห์ละครเรื่องไหนปังสุดค่ะสำหรับละครหลังข่าวประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ อันดับที่สามค่ะ เข้ามาใหม่ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกค่ะ เนื่องจากว่าเป็นละครชุดใหม่ก็คือละครเรื่องฤทัยบดีค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดสอง ในตอนที่สองค่ะ อันดับที่สองค่ะ เข้ามาใหม่อีกครั้งนะคะ หลังจากที่หล่นไปสามสัปดาห์ก็คือละครเรื่องชายแพศยา ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดสี่ ในตอนที่สิบสี่ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ในสัปดาห์นี้มีละครที่เรตติ้งเท่ากันทั้งสองเรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ ขึ้นจากสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้ ก็คือละครเรื่องหมอหลวง ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดสอง ในตอนที่สิบเจ็ดค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ขึ้นจากสามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกก็คือละครเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สี่จุดสอง ในตอนที่แปดค่ะ เรามาจัดอันดับละครเย็นก่อนข่าวสุดปังประจำที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมกันบ้างค่ะ อันดับที่สามค่ะ คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วก็คือละครเรื่องตำย่าบอก ออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะ ได้เรตติ้งสูงสุดที่ สามจุดศูนย์ ในตอนที่ ยี่สิบหก ค่ะ อันดับที่สองค่ะ เข้ามาใหม่และมาอยู่ในอันดับที่สองในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกค่ะ เนื่องจากว่าเป็นละครชุดใหม่ก็คือละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะ ออกอากาศทางช่องเจ็ดนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดห้า ในตอนที่สี่ค่ะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ขึ้นจากสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเข้าสู่อันดับที่หนึ่งในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกด้วยเช่นกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนค่ะ ออกอากาศทางช่องสามนะคะ ได้เรตติ้ง สามจุดหก ในตอนที่ ยี่สิบหก ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรตติ้งสุดปังประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ไม่ทราบว่าตรงใจคุณผู้ชมบ้างไหมคะ ชอบเรื่องไหน มีความสุขกับการชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ